เก้านาฬิกาและรับชมอีกครั้งในวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกานะคะ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้แสวงหาความรู้
โหยเจ๊นะเจ๊ดูสิเนี่ยกระดาษที่จดให้ไปอ่ะหาไม่เจอเลยอะค่ะแล้วทำไงคะเนี่ยฟ้าก็งงไปหมดแล้วด้วยอะจำไม่ได้อะ
คุณฟ้าคะ เจ๊ขอโทษนะคะ เจ๊แก่แล้วก็หลงหลงลืมลืมแบบนี้ละค่ะ แต่จำนวนครบก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ
มันไม่อย่างนั้นสิคะเจ๊ อ้าว นี่ไงคะเจอแล้วค่ะ นี่ไงคะ นี่ เห็นไหมคะเนี่ยที่ฟ้าสั่งไปเนี่ยนะคะข้าวกะเพราไข่ดาวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็กะเพราเฉยๆเนี่ยห้า แต่เจ๊จัดมาเนี่ยเป็นข้าวกะเพราไข่ดาวสี่กะเพราเฉยๆสอง
อืม แต่ แต่โดยรวมแล้วว่ามันก็หกกล่องนะคะ อืม
ค่ะหกกล่องค่ะหกกล่องหกกล่องเหมือนกันเดะ อ่ะแล้วยังไงคะเส้นใหญ่ผัดขี้เมาหนึ่งแล้วก็ข้าวผัดรวมมิตรสองเนี่ยได้ไหมคะ
ได้ตามสั่งเป๊ะเลยค่ะ
ดีค่ะ
<laughs> แต่เป็นขี้เมาสองข้าวผัดหนึ่งนะคะ
อ่ะค่ะ อ่ะแล้วก็ชุดสามอย่างที่สั่งไปก็มีปลาท่องโกน้ำเต้าหู้แล้วก็ขนมชั้นเนี่ยที่สั่งไปทั้งหมดสี่ชุดเนี่ยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ไม่ผิดเพี้ยน <laughs> แต่ว่าขนมชั้นไม่มี
โอเคค่ะ
เจ๊ก็เลยเอาทองหยิบมาแทน
นั่นไง แต่ก็ ไม่เป็นไรค่ะเจ๊ไม่เป็นไรค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามานับจำนวนรวมเลยนะคะนะคะไม่ต้องแยกแล้วค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขอโทษ
อ่ะก็อันนี้ข้าวกล่องนะคะก็มีเก้าเก้ากล่องนะคะอ่า
เก้ากล่อง ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ใส่อันนี้อ่าอาหารชุดนี่เป็นสี่ชุดอ่า
อันนี้ อ่า สี่ชุดค่ะ เป็นสิบสาม
นี่ค่ะ สิบสามนะคะแล้วก็เรามีน้ำส้มหกกล่องนะคะ
หกกล่องค่ะ
อ่า รวมทั้งหมดเป็นสิบเก้าชุด
สิบเก้าค่ะ
โอเค พระทั้งหมดสิบเก้ารูป โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรารีบไปเลยนะคะเดี๋ยวไม่ทันพระท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รีบๆไปหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันใส่บาตรสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ กลับมาพบกับรายการสอนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นม.ปลายนะครับกับผมอาจารย์ฟุก นะครับ เมื่อสักครู่นะครับเมื่อได้ชมซิทคอมกันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับจำนวนที่เท่ากันนะครับที่เขียนอยู่รูปของผลบวกที่แตกต่างกันนะครับมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับเรามาเรียนสมบัติการบวกกันดีกว่าครับสมบัติการบวกนะครับข้อที่หนึ่งครับสมบัติ ปิดนะครับ คืออะไรครับ จำนวนจริงบวกจำนวนจริงผลที่ได้ออกมาเป็นจำนวนจริงนะครับ A เป็นจำนวนจริง B เป็นจำนวนจริงบวกกันแล้วผลที่ได้ออกมาจะต้องเป็นอะไรครับจำนวนจริงเช่น หนึ่งบวกสองนะครับ เท่ากับอะไรครับสาม หนึ่งก็เป็นจำนวนจริงสองก็เป็นจำนวนจริงบวกกันออกมาแล้วได้สามใช่ไหมครับสามก็เป็นจำนวนจริงอย่างนี้เขาเรียกว่าสมบัติปิดทันไหมครับ ต่อมานะครับสมบัติที่สองครับสมบัติการสลับที่ นะครับ A บวก B นะครับเท่ากับอะไรครับ B บวก A นะสลับที่ได้เห็นไหมครับสลับที่ได้เช่นอะไรครับสองบวกสามเท่ากับสามบวกสอง นะทั้งคู่ต่างก็บวกกันได้ห้าเท่ากันนะครับสลับที่กันได้ ต่อมานะครับสมบัติที่สามครับสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มครับดูครับเปลี่ยนกลุ่มครับ ว่าไงครับ A บวกกับ B ก่อนใช่ไหมใส่วงเล็บเห็นไหมครับแล้วไปบวกกับ C เนี่ยจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ A บวกด้วย B บวก C วงเล็บอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับวงเล็บสลับกันเห็นไหมครับอยู่หน้าอยู่หลังเห็นไหม ตัวอย่างเช่นอะไรครับหนึ่งบวกสอง แล้วไปบวกสามเนี่ยจะมีค่าเท่ากับอะไรครับหนึ่งบวกด้วยสองบวกสาม นะ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับสมบัติที่สี่ครับสมบัติการมีเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์การบวกคืออะไรครับทราบไหมเอ่ยเอกลักษณ์การบวกคือศูนย์ครับทำไมศูนย์ถึงเป็นเอกลักษณ์การบวกครับเพราะว่าอะไรครับ จำนวนใดก็ตามนะครับบวกศูนย์แล้วจะได้จำนวนนั้น a บวกศูนย์เท่ากับ a หรือ ศูนย์บวก a ก็เท่ากับอะไรเหมือนกันครับ a เหมือนกันเห็นไหมศูนย์ตัวนี้เขาเรียกว่าเอกลักษณ์การบวกจำให้ดีนะศูนย์คือเอกลักษณ์การบวกนะครับ ต่อมานะครับสมบัติต่อมาสมบัติที่สี่ครับสมบัติการมี inverse การบวก inverse การบวกของ a คือลบ a เพราะฉะนั้นนะครับ inverse การบวกของสามคือลบสาม ทันไหมลบสามเห็นไหมครับต่อมาครับ inverse การบวกของลบเจ็ดคืออะไรครับลบลบเจ็ด ลบลบเจ็ดได้อะไรครับได้เจ็ดนั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับกับสมบัติห้าข้อของการบวกนักศึกษาพอจำกันได้ไหมครับ ถ้าจำได้แล้วไปดูซิทคอมกันต่อเลยครับ
เป็นไงคะเจ๊อิ่มบุญไหมคะ
โอ้ยอิ่มบุญสิคะดีใจกับคุณฟ้าด้วยนะคะเออคุณฟ้าคะเจ๊ถามอะไรนิดนึงทำไมวันนี้คุณฟ้าตักบาตรตั้งสิบเก้าชุดล่ะคะ มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะเจ๊ก็จริงๆแล้วเนี่ยฟ้าคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม
พอดีวันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของท่านแล้วก็ตอนที่ท่านยังอยู่อ่ะท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านแต่งงานกันในวันรัฐธรรมนูญนะคะ
อ๋อ
ฟ้าก็เลยเห็นว่าเป็นวันดีถึงสองเด้งเลยฟ้าก็เลยทำบุญให้ท่านนะคะ และอีกอย่างนะคะเจ๊ฟ้าก็อยากทำบุญให้กับพระมหากษัตริย์แล้วก็บรรพบุรุษของเราอะค่ะ
อ๋อ อืม
ที่ทำให้พวกเราเนี่ยเป็นไทยแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คุณฟ้านี่นะคะเป็นยอดหญิงยอดกตัญญูจริงๆเลยค่ะ แต่เจ๊ว่าวันนี้คุณฟ้าทำบุญได้สามเด้งเลยนะคะ
หืมสามเด้งเลยเหรอคะ
ค่ะ
ยังไงอะคะเจ๊
เด้งแรกนะคะก็ได้ทำบุญถวายเจ้าแผ่นดินเจ้าเหนือหัวของเรา
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนเด้งที่สองก็ได้ทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณสูงสุด ส่วนเด้งที่สาม ก็เท่ากับว่า ได้เป็นผู้ตัวแทนสืบทอดพระศาสนาไงล่ะคะ
<laughs> เจ๊โหเจ๊ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะเจ๊ก็พูดเกินไปแต่ก่อนที่เจ๊เนี่ยจะเยินยอฟ้าให้หลงแล้วก็งงไปกับคำชมของเจ๊เนี่ย ฟ้าว่า เรามาช่วยกันคิดเงินที่ซื้อกับข้าวไปทั้งหมดดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนเนี้ย มันไม่ได้ตามจำนวนที่สั่ง
โอ้
ฟ้าว่าเราต้องมานั่งบวกลบคูณหารกันแง่ๆเลยอะค่ะ
การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีนะครับน่าเอาอย่างอิงฟ้านะครับนักศึกษา จากซิทคอมนะครับนักศึกษาจะเห็นได้ว่าการบวกลบคูณหารเนี่ยนะครับอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ นักศึกษาได้เรียนสมบัติการบวกไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนเรื่องสมบัติการคูณต่อกันนะครับ สมบัติการคูณมีอะไรบ้างครับมาดูกันเลยครับ สมบัติการคูณนะครับหนึ่งนะครับสมบัติปิด ถ้า A เป็นจำนวนจริง B เป็นจำนวนจริงนะครับ A คูณ B แล้วผลที่ได้ออกมาต้องเป็นจำนวนจริงด้วยเช่นนะครับสองคูณสามได้หก สองก็เป็นจำนวนจริง สามก็เป็นจำนวนจริง ผลที่ได้ออกมาเป็นหก หกก็เป็นจำนวนจริงเห็นไหมครับเขาเรียกว่าสมบัติปิดของการคูณ อ่านไหมเอ่ยต่อมาครับสมบัติที่สองครับสมบัติการสลับที่ นะ A คูณ B เท่ากับ B คูณ A สลับที่ได้นะครับการคูณเช่นสองคูณสามเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามคูณสองเห็นไหมสลับที่ได้ทั้งคู่มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับหกเหมือนกันเลย ทันไหมครับ ต่อมาครับสมบัติที่สามครับสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม A คูณกับวงเล็บ B คูณ C นะครับจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ A วงเล็บ A คูณ B แล้วก็คูณอะไรครับ C สังเกตได้ว่าวงเล็บเนี่ยสามารถเปลี่ยนจับกลุ่มเปลี่ยนได้นะครับ เช่นสองคูณสามแล้วไปคูณสี่เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสองคูณด้วยสามคูณสี่นะครับทั้งคู่นะครับทั้งสองข้างเนี่ยนะครับจะมีค่าเป็นยี่สิบสี่เหมือนกันเลยทันไหมครับเท่ากันนะต่อมาครับสมบัติที่สี่ครับสมบัติการมีเอกลักษณ์ครับเอกลักษณ์การคูณคืออะไรครับทราบไหมเอ่ยเอกลักษณ์การคูณคือหนึ่งครับหนึ่งคือเอกลักษณ์การคูณเพราะจำนวนใดก็ตามนะครับคูณหนึ่งแล้วจะได้จำนวนนั้นนะจำให้ดีนะหนึ่งคือเอกลักษณ์การคูณนะแต่เอกลักษณ์การบวกคืออะไรนะคือศูนย์นะครับอย่าจำสับกันนะหนึ่งเอกลักษณ์การคูณศูนย์เอกลักษณ์การบวกจะเป็นกรอนจะเป็นกรอนนะครับต่อมาครับสมบัติที่ห้าครับสมบัติการมี inverse นะครับ inverse การคูณของ a คือหนึ่งส่วน a เพราะฉะนั้นนะครับ inverse การคูณของสองคือเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสองนั่นเองทันไหมเอ่ยอ่านี้อีกตัวอย่างนึงครับสมบัติการอ่า inverse การคูณของสองส่วนสามคืออะไรครับก็คือหนึ่งส่วนด้วยสองส่วนสามเป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจะได้อะไรครับสามส่วนสองเห็นไหมเพราะฉะนั้น inverse การคูณของสองส่วนสามก็จะได้สามส่วนสองเป็นไงกันบ้างครับกับสมบัติทั้งห้าข้อของสมบัติการคูณพอจะจำกันได้บ้างไหมครับเดี๋ยวจะให้นักศึกษาลองทำข้อสอบดูนะครับเกี่ยวกับสมบัติการคูณและการบวกนะครับของจำนวนอ่ะขึ้นมาเลยครับข้อสอบครับ <coughs> มาดูกันครับข้อที่หนึ่งครับ a บวกศูนย์เท่ากับ a ใช้สมบัติอะไรครับสมบัติอะไรเอ่ยสมบัติการมีเอกลักษณ์นั่นเองนะครับนะสมบัติการมีเอกลักษณ์นะครับข้อที่สองครับแปดคูณกับหนึ่งส่วนแปดเท่ากับหนึ่งสมบัติอะไรเอ่ยสมบัติการมี inverse การคูณนะครับสมบัติการมี inverse การคูณนั่นเองข้อที่สามนะครับ a คูณหนึ่งเท่ากับ a สมบัติอะไรครับเนี่ยสมบัติการมีเอกลักษณ์การคูณนะครับมาดูข้อที่สี่นะครับข้อสุดท้ายมาดูกันครับว่าโจทย์เป็นยังไงครับ a b ลบด้วย a b เท่ากับศูนย์ใช้สมบัติอะไรเอ่ย สมบัติ การมี inverse การบวกนั่นเองนะครับ inverse การบวกของ A เท่ากับลบ A เห็นไหมลบกันแล้วเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ เป็นไงครับทั้งสี่ข้อ พอทำกันได้ไหมครับ ไปทบทวนกันดีๆนะ นะครับไปดูเรื่องต่อไปกันเลยเรื่องต่อมาที่จะเรียนต่อไปนะครับก็คือเรื่องสมบัติของการเท่ากันกับไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูสมบัติการเท่ากันกันก่อนนะครับ มาเลยครับ สมบัติที่หนึ่งครับสมบัติการสะท้อนนะครับ A เท่ากับ A A เท่ากับ A เขาเรียกว่าสมบัติการสะท้อนนะครับต่อมาครับสมบัติที่สองครับสมบัติการสมมาตรนะครับ A เท่ากับ B แล้ว B ก็เท่ากับ A ด้วย สับฝั่งได้เนาะเขาเรียกว่าการสมมาตรนะครับ ต่อมาครับสมบัติที่สามครับสมบัติ ของการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้าง ถ้า A เท่ากับ B แล้วนะครับ ถ้าบวก C เข้าทั้งสองข้างกลายเป็นอะไรครับ A บวก C เท่ากับอะไรด้วย B บวก C ด้วยเห็นไหมถ้าบวกด้วยค่าเท่ากันทั้งสองข้าง ยังคงทำไมอยู่ครับยังคงเท่ากันอยู่ ต่อมานะครับ สมบัติข้อที่สี่สุดท้ายนะครับสมบัติการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้าง ถ้า A เท่ากับ B แล้วทำไมครับถ้าเกิดอาจารย์คูณด้วย C ทั้งสองข้างเนี่ยยังคงทำไมอยู่เท่ากันอยู่นะครับ A คูณ C ก็ยังคงเท่ากับอะไรครับ B คูณ C อยู่ อันนี้คือสมบัติของการเท่ากัน นะครับ ต่อเลยนะ นะครับมาสมบัติของการไม่เท่ากันนะครับสมบัติของการไม่เท่ากัน เริ่มนะครับหนึ่ง สมบัติการถ่ายทอดนะครับ A มากกว่า B นะครับ B มากกว่า C แล้วแสดงว่าหมายด้วยครับ A ก็ยังคงมากกว่า C ด้วยถ่ายทอดได้นะครับถ่ายทอดได้ ต่อมาครับสมบัติที่สองครับ สมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้าง ถ้า A มากกว่า B ถ้าอาจารย์บวกด้วย C ทั้งสองข้างเข้าไปเครื่องหมายยังคงเหมือนเดิมเห็นไหม A บวก B A บวก C นะครับก็ยังคงมากกว่า B บวก C และถ้า A น้อยกว่า B ถ้าเกิดบวก C เข้าทั้งสองข้างก็ยังคงเหมือนเดิมใช่ไหมก็เป็น A บวก C น้อยกว่า B บวก C นะครับอันนี้คือสมบัติของการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้าง ต่อมาครับสมบัติที่สามครับ คือสมบัติการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้าง สมบัตินี้สำคัญนะครับมาดูกัน นะ ถ้า A มากกว่า B นะครับถ้า A มากกว่า B แล้ว C มากกว่าศูนย์ แสดงว่า C เป็นอะไร C เป็นบวกใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเอา C เข้ามาคูณเนี่ยเครื่องหมายยังคงเหมือนเดิมครับ A คูณ C ก็ยังคงมากกว่า B คูณ C เช่นเดียวกันถ้า a น้อยกว่า c ไอ้ a น้อยกว่า b นะครับแล้ว c มากกว่าศูนย์ c เป็นบวกถ้าคูณเข้ามาแล้วเครื่องหมายยังคงเหมือนเดิม a คูณ c ก็ยังคงน้อยกว่า b คูณ c นะครับแต่ถ้าดูนะครับต่อมานะครับถ้า a มากกว่า b แต่ c ทำไม c น้อยกว่าศูนย์แสดงว่า c ทำไมครับติดลบ ถ้าเอาจำนวนลบคูณหารนะครับผ่านอสมการจะต้องกลับเครื่องหมายเป็นตรงข้าม จากมากกว่าเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าจากน้อยกว่าเปลี่ยนเป็นมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็นอะไรครับ เอ ซี จะน้อยกว่าอะไรครับ บี ซี นะครับ เช่นเดียวกันครับกับอะไรครับถ้า A น้อยกว่า B นะครับแล้ว C น้อยกว่าศูนย์แสดงว่า C ติดลบใช่ไหมถ้าเอา C เข้ามาคูณทั้งสองข้างต้องกลับเครื่องหมายอสมการ เพราะฉะนั้น A คูณ C จะมากกว่าอะไรครับ B คูณ C พอได้ไหมครับอันนี้คือสมบัติของการไม่เท่ากัน นะครับนักศึกษาใช้สมบัติของสองอันนี้นะครับมาทำข้อสอบ ที่อาจารย์จะให้ทั้งสามข้อนี้ครับ มาดูข้อสอบกันนะครับข้อที่หนึ่งครับ เราใช้สมบัติของการเท่ากันในการแก้ สมการข้อนี้นะครับนะมาดูกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับทำไงเอ่ย ต้องการจะกำจัดลบสี่ทำไมครับให้บวกอะไรเอ่ยให้บวกสี่ทั้งสองข้างนะครับกลายเป็นอะไรครับ สี่ เอ็กซ์ บวกสองบวกสี่เท่ากับอะไรครับ x ลบสี่บวกสี่กำจัดสี่ก่อนเนาะ ทีนี้ลบสี่บวกสี่หายนะครับ จะเหลืออะไรครับเป็น สี่ เอ็กซ์ บวกด้วยสองบวกสี่เป็นหกเท่ากับ x เดียว นะครับต่อมากำจัดหกฝั่งนี้นะ กำจัดตัวเลขก่อนนะครับกำจัดหกฝั่งนี้ทำไมครับถ้าบวกหกจะกำจัดต้องทำไมครับลบหกทั้งสองข้างกลายเป็นอะไรครับ สี่ เอ็กซ์ บวกหกลบหกเท่ากับ x ลบหกเห็นไหมลบทั้งสองข้างนะครับบวกหกลบหกเป็นไงครับหายเนาะ เหลืออะไรครับ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับอะไรครับ x ลบหก นะครับ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ x ลบหก ตรงนี้เหลือ x ใช่ไหม ต้องการจะกำจัด x ก็ทำไมครับให้ลบ x ทั้งสองข้างกลายเป็นอะไรครับ สี่ เอ็กซ์ ลบ x เท่ากับ x ลบหกลบ x ลบทั้งสองข้างเห็นไหมครับลบทั้งสองข้าง สี่ เอ็กซ์ ลบ x เหลือ สาม เอ็กซ์ นะครับ นะเอาตัวเลขข้างหน้ามาลบกันเนาะสี่ลบหนึ่งเหลือสามนะครับไม่เขียนตัวนี้คือหนึ่งนะต้องทราบนะครับ เท่ากับ x ลบ x หนึ่งลบหนึ่งได้ หายไปเลยคือศูนย์นะครับเหลืออะไรครับลบหก นะต่อมาใช้สมบัติการหารใช่ไหมครับหารด้วยค่าให้เท่ากันทั้งสองข้างก็คือหารด้วยอะไรหารด้วยสามนะครับกลายเป็นอะไรครับ สาม เอ็กซ์ ส่วนสามเท่ากับลบหกส่วนสาม ตัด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 เพราะฉะนั้นได้อะไรครับ x คือ ลบสองนะครับข้อนี้ตอบลบสอง นะทันไหมเอ่ยใช้สมบัติของการเท่ากันที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ครับในการทำข้อสอบข้อนี้นะจริงๆแล้วถ้าเกิดใครจะใช้วิธีอื่นก็ได้ก็คือย้ายข้างใช่ไหมก็จะง่ายกว่านี้นะครับแต่ว่านี้อยากจะให้นักศึกษาใช้สมบัติของการเท่ากันเนี่ยนะครับมาใช้ในการแก้สมการข้อนี้ นะ ทีนี้เรามาดูข้อสองกันดีกว่านะครับข้อสอง x ลบสาม มากกว่าสองนะครับ ข้อนี้เขาเรียกว่าอสมการนะครับถ้าประโยคสัญลักษณ์ที่ไม่เชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับเขาเรียกว่าอสมการโอเคไหมนะครับเรียกว่าอสมการนะครับ x ลบสามมากกว่าสองต้องการจะให้ x อยู่ตัวเดียว นะครับต้องการจะให้ x อยู่ตัวเดียวนะครับเราต้องทำไมครับบวกสามทั้งสองข้างเพื่อกำจัดใช่ไหม นะครับกำจัด สามลบสามออกไปนะครับกลายเป็นอะไรครับ x ลบสามบวกสาม ต้องบวกทั้งสองข้างด้วยนะ นะครับสังเกตว่าทำไมครับบวกสามเข้าไปแล้วอ่ะสมการเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะนะครับ ลบสามบวกสามเป็นไงครับ หายป่ะ หายไปนะครับกลายเป็น x มากกว่าสองบวกสามเป็น ห้า นะครับเป็นห้า ทีนี้เวลาตอบของอสมการนะครับจะต้องใช้เส้นจำนวนในการตอบ มาดูกันนะครับในการเขียนเส้นจำนวน ห้าครับ ถ้าใช้มากกว่านะถ้าใช้มากกว่ากับน้อยกว่าให้ใช้วงวงโปร่ง นะครับให้ใช้วงโปร่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มากกว่าใช่ไหมแสดงว่าใช้วงโปร่ง ฝั่งไหนครับที่แทนจำนวนที่มากกว่าห้าซ้ายหรือขวาเอ่ย ซ้ายหรือขวาครับทางขวามือนะครับก็คือทางนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนให้ ห้า x มากกว่าห้าเนี่ยให้อยู่รูปของเส้นจำนวนได้คืออะไรครับวงโปร่งแล้วก็วิ่งไปที่ทางบวกนะครับ นะโอเคไหม ต่อมานะครับข้อสุดท้ายข้อที่สามนะครับ มาดูกัน มาดูข้อสุดท้ายกันนะครับก็คือ สาม เอ็กซ์ อ่ะข้อสามลืมเขียนไป สาม เอ็กซ์ ลบสองนะครับมากกว่าเท่ากับเจ็ด สาม เอ็กซ์ ลบสองมากกว่าเท่ากับเจ็ดอ่ะมาดูกัน อันนี้ก็เป็นอสมการอีกแล้วเพราะว่าไม่ได้เชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับ นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเครื่องหมายตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร มากกว่าหรือเท่ากับ โอเคไหมมากกว่าก็ได้เท่ากับก็ได้นะครับ ทำเหมือนเดิมเลยคือต้องให้เหลือ x อยู่ตัวเดียวนะครับ ลบสอง ต้องถูกกำจัดก่อนใช่ไหมครับทำไงให้หายไปครับต้องบวกอะไร บวกสองทั้งสองข้างกลายเป็น สาม เอ็กซ์ ลบสองบวกสองทั้งสองข้างเข้าไป เห็นไหมบวกสองทั้งสองข้างเข้าไป ลบสองบวกสองเป็นไงครับหายไปเลยใช่ไหมหักล้างกันไปเหลือ สาม เอ็กซ์ มากกว่าเท่ากับอะไรครับ เก้า เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ ต่อมาครับ สาม เอ็กซ์ มากกว่าเท่ากับเก้าจะกำจัดสามทำไมครับจะต้องหารสามทั้งสองข้าง นะครับทีนี้สามเป็นบวกหรือเป็นลบ สามเป็นบวกใช่ไหมครับนะแสดงว่าถ้าเราเอามาหารหรือมามาคูณเนี่ยนะครับอ่ะสมการย่อมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับมาดูกัน เป็น สาม เอ็กซ์ ส่วนสามมากกว่าเท่ากับเก้าส่วนสามอ่ะสมการไม่เปลี่ยน เพราะไม่ได้เอาจำนวนลบมาคูณมาหารถูกไหมนะครับอ้าวตัดทอนซะ ตัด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  x จะมากกว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสามนะ ทีนี้เขียนเส้นจำนวนเวลาตอบต้องเขียนเส้นจำนวนนะครับ ทีนี้จำไว้นะว่ามากกว่าเท่ากับกับน้อยกว่าเท่ากับ ใช้คู่กับวง วงทึบ นะครับใช้คู่กับวงทึบนะครับอ่ะเส้นจำนวนมาดูกัน มากกว่าเท่ากับใช่ไหมครับแสดงว่าเป็นจุดอะไร จุดทึบ มากกว่าเอาอีกแล้ว ฝั่งไหนที่มากกว่าสามครับ ซ้ายหรือขวา ขวามือนะครับก็ เส้นจำนวนเป็นอย่างนี้นะครับแทนจำนวนที่มากกว่าเท่ากับสาม ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับวันนี้นักศึกษาได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ สมบัติการบวกนะครับข้อที่หนึ่งครับสมบัติ ปิดนะครับ จำนวนจริงบวกจำนวนจริงผลที่ได้ออกมาเป็นจำนวนจริงนะครับ A เป็นจำนวนจริง B เป็นจำนวนจริงบวกกันแล้วผลที่ได้ออกมาจะต้องเป็นอะไรครับจำนวนจริง ต่อมานะครับสมบัติที่สองครับสมบัติการสลับที่ นะครับ A บวก B นะครับเท่ากับอะไรครับ B บวก A ต่อมานะครับสมบัติที่สามครับสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มครับดูครับเปลี่ยนกลุ่มครับ A บวกกับ B ก่อนใช่ไหมใส่วงเล็บเห็นไหมครับแล้วไปบวกกับ C เนี่ยจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ A บวกด้วย B บวก C วงเล็บอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับวงเล็บสลับกันเห็นไหมครับอยู่หน้าอยู่หลังเห็นไหม ต่อมานะครับสมบัติที่สี่ครับสมบัติการมีเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์การบวกคืออะไรครับทราบไหมเอ่ยเอกลักษณ์การบวกคือศูนย์ครับทำไมศูนย์ถึงเป็นเอกลักษณ์การบวกครับเพราะว่าอะไรครับ จำนวนใดก็ตามนะครับบวกศูนย์แล้วจะได้จำนวนนั้น A บวกศูนย์เท่ากับ A หรือ ศูนย์บวก A ก็เท่ากับอะไรเหมือนกันครับ A เหมือนกันเห็นไหมศูนย์ตัวนี้เขาเรียกว่าเอกลักษณ์การบวกจำให้ดีนะต่อมานะครับสมบัติต่อมาสมบัติที่สี่ครับสมบัติการมี inverse การบวก inverse การบวกของ A คือลบ A เพราะฉะนั้นนะครับ inverse การบวกของสามคือลบสาม สมบัติการคูณนะครับหนึ่งนะครับสมบัติปิด ถ้า A เป็นจำนวนจริง B เป็นจำนวนจริงนะครับ A คูณ B แล้วผลที่ได้ออกมาต้องเป็นจำนวนจริงด้วยสมบัติที่สองครับสมบัติการสลับที่ นะ A คูณ B เท่ากับ B คูณ A สลับที่ได้นะครับการคูณสมบัติที่สามครับสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม A คูณกับวงเล็บ B คูณ C นะครับจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ A วงเล็บ A คูณ B แล้วก็คูณอะไรครับ C สังเกตได้ว่าวงเล็บเนี่ยสามารถเปลี่ยน จับกลุ่มเปลี่ยนได้นะครับต่อมาครับสมบัติที่สี่ครับสมบัติการมีเอกลักษณ์ครับ เอกลักษณ์การคูณคืออะไรครับทราบไหมเอ่ย เอกลักษณ์การคูณคือหนึ่งครับหนึ่งคือเอกลักษณ์การคูณเพราะ จำนวนใดก็ตามนะครับคูณหนึ่งแล้วจะได้จำนวนนั้น ต่อมาครับสมบัติที่ห้าครับสมบัติการมี inverse นะครับ inverse การคูณของ A คือหนึ่งส่วน A สมบัติที่หนึ่งครับสมบัติการสะท้อนนะครับ A เท่ากับ A สมบัติที่สองครับสมบัติการสมมาตรนะครับ A เท่ากับ B แล้ว B ก็เท่ากับ A ด้วย ต่อมาครับสมบัติที่สามครับสมบัติ ของการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้าง ถ้า A เท่ากับ B แล้วนะครับ ถ้าบวก C เข้าทั้งสองข้างกลายเป็นอะไรครับ A บวก C เท่ากับอะไรด้วย B บวก C ด้วยเห็นไหม ต่อมานะครับ สมบัติข้อที่สี่สุดท้ายนะครับสมบัติการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้าง ถ้า A เท่ากับ B แล้วทำไมครับถ้าเกิดอาจารย์คูณด้วย C ทั้งสองข้างเนี่ยยังคงทำไมอยู่เท่ากันอยู่นะครับ A คูณ C ก็ยังคงเท่ากับอะไรครับ B คูณ C อยู่ ขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับกลับไปทบทวนให้ดีนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับก็ปรึกษาอาจารย์ผู้สอนนะครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนให้ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูปุ๊กต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
พูดถึงเงินทอนนะคะคุณฟ้าอยู่นี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทอน อุ้ย
อะไรคะ
คุณฟ้าคะ
ฮะ
เจ๊งงค่ะ คุณฟ้าให้เจ๊ไปซื้อของหนึ่งพัน
ค่ะ
เจ๊ซื้อไปสามร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ก็ต้องมีเงินทอนหกร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่อยู่ในมือของเจ๊เนี่ยเจ็ดร้อยถ้ากลับมันเกินมานะคะตังอ่ะ
เออเจ๊อย่างนี้นะคะใจเย็นๆนะคะเจ๊ฟังฟ้านะคะ ก็คือ เจ๊บอกว่า เจ๊เนี่ยเอาเงินตัวเองอะไปให้แม่ค้ายี่สิบบาท ใช่ไหมคะเพราะว่าแม่ค้าไม่มีเงินทอนเจ๊ก็เลยควักแบงค์ยี่สิบเนี่ยให้แม่ค้าไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้มาเจ็ดร้อยไงคะ
อือหือ อ๋อ เจ๊ ควักให้แม่ค้าไป
ยี่สิบ
ยี่สิบ แม่ค้าก็ทอนคืนมา ยี่สิบ
อืมก็รวมกับหกร้อยแปดสิบเป็น
เจ็ดร้อย
เข้าใจไหมคะ
<laughs> เจ๊เข้าใจแล้วค่ะ <laughs> แหมนึกว่าเจ๊เจ๊นึกว่าเจ๊ได้ตังเกินมาอีกอะไม่มีเลยไม่ได้กำไรเลยอะ
จะได้กำไรอ๋อ เออทีหลังเจ๊ยังงงบ่อยนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไร คราวหลังนะสั่งเจ๊ซื้อของอย่างนี้ได้อีกนะคะเจ๊จัดให้ค่ะรับรองไม่มีผิดเพี้ยนเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ใช้บริการของเจ๊นะคะ
ค่ะ เกรงใจแล้วค่ะ
แต่ว่าเงินน่าจะมีเกินเนาะ
จุดประกายการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ทันสมัยไปกับ ETV บ้านหลังใหญ่แห่งการเรียนรู้